Can I press the button to start?
No.
Why?
We rock, paper, scissors, shoot.
<laughs> You want to press the button?
I rock, paper, scissors, shoot.
Okay then. You want to press, if mommy win, mommy gonna start. Okay, mommy press the remote. Alright?
Okay.
If you win, you can press the remote. If you lose, you can't. Mommy gonna press the remote to start.
<laughs>
Okay?
Okay.
Right. Here we go.
<laughs>
Ready? <laughs> Ready?
Rock, paper, scissors, shoot.
I win.
Rock, paper, scissors, shoot.
Mommy win twice.
Hey, try again, try again.
<laughs> Try again. Okay, one more time.
Rock, paper, scissors, shoot.
<laughs> You 2-1. You win one, mommy win two. All right, come on, one more go.
Rock, paper, scissors, shoot.
Oh, you win one more. And then if anybody win, what?
Rock, paper,
If
rock.
anybody win this time, you can press the button. Or mommy win, mommy can press the button. All right, come on.
Rock, paper, scissors, shoot. Rock, paper, scissors, shoot.
Mommy win. Can mommy press the button?
You go. No,
Ow, why?
because I don't do it.
Okay, <laughs> then now come on then. One more time.
Rock, paper, scissors, shoot.
Oh, you win. All right then.
<laughs>
Here you go.
Okay, I said action.
Ready?
Action! ใส่ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่ตุ๊กตาจ้า กับน้อง
Isabella!
And Thai name is
Usa!
น้องอุสาค่ะมื้อนี้คุณแม่สิมาชวนกินอีกแล้วจ้า วันนี้คุณแม่มาชวนกินในช่วงกินแซ่บแบบมาดามคือเก่านะจ๊ะเนาะมื้อนี้คุณแม่มากินอีหยัง
Oh.
กิน <laughs> คึดอยากพี่น้องมากินอันไข่ต้มพี่น้องต้มไข่กับน้ำพริกปลาร้าจ้าแจ่วบองพี่น้องแจ่วบองกับไข่ต้มลวกผักไข่ต้มแจ่วบองแล้วก็ซุ่มนี่ลวกผักไข่ต้มแจ่วบองอิสบา what you have darling? <laughs> กินจนใกล้สิเมดแล้วพี่น้องพี่นั่งทาโดนร้ายแล้วมามี่ทำให้อีกลูกมามี่ทำมันใหม่ให้ลูกมามี่ทำมันใหม่ให้ทาอีแม่โดนร้าย
Hey!
อ่ะเข้ามาเนี่ยมาแม่มีโชว์ก่อนโชว์ก่อนลูกโชว์คุณผู้ชมก่อนเอาอันเต็มเต็มโชว์คุณผู้ชมก่อนลูกหนูกินอะไรอ่ะนี่เอาจับอันนี้ขึ้นมาโชว์ก่อนลูกจับอันนี้ขึ้นมาโชว์ก่อนเร็วเอาเร็วๆโชว์คุณผู้ชมหน่อยเร็วหนูกินอะไรถือนี่ไส้กรอกค่ะ
Hmm.
Mom,
<laughs> จ้าลูก
you have one and I have one.
โอเค ขอบคุณค่ะ โอ้ยนั่งสิให้แม่กินอันนึง สั่น
You have that one?
โอเค Which one you gonna have?
That one.
นั่งกินไส้กรอกสเปนคือเก่าพี่น้องป้องไป
Hey, take it off and you can eat it on
โอเค โอเค โอ เค
without a stick.
โอเค โอเค ขอบคุณค่ะอ่ะอ่ะกินเลยจ้ะพี่น้องป้องไปบ่เว้าหลายยายห่าง
Four. Ah!
อันนั้นเว้าหลายมันเสียเวลาพี่น้องป้องไปเอาน้ำมันน้ำมันลูกก่อนพี่นะแจ่วบองพี่น้องมึงแจ่วบองดูมึงพี่นะแจ่วบองพี่น้องเอ้ยต้มไก่คืออยากต้มไข่พี่น้องคืออยากอันไหนก็กินอันนั้นละพี่น้องเอ้ยจ้าต้มไข่มื้อนี้ต้มไข่ไข่ต้มพี่น้องป้องปลายไข่ต้มจ้ามาจ้ามากินน้ำกันไข่ต้มลวกผักพุ่นนะเบิ่งเบิ่งตุ้ยเอาแจ่วปลาร้าดูพุ่นนะตุ้ยเอาไข่ต้มเริ่มบอก Hi guys, today I having boiled eggs and the spicy Thai Isan style spicy dipping sauce in here, like Thai Isan style. They got lots of garlic, they got lots of chilies in there. I make lots of spicy food. Have got some fish sauce in there. Don't worry, got lots of garlic in there. I'm not working tomorrow. Alright, come on, come join me. <laughs> Try something different. <laughs> นึ่งบักอื้อพี่ น้องนึ่งบักอื้อ
You forgot sticky rice here.
ฝรั่ง Isabella got some sticky rice as well.
Half empty.
นี่ไงทำอย่างนี้ลูกมาพี่น้องเพิ่นมีติ๊บเขาส่วนโตเพิ่นได้จ้าพุ่นนะตุ้ยเอาพี่น้องพุ่นนะตุ้ยเอาพุ่นนะ
I'm saving two for you.
หนึ่งอันบักอันหยังเกาะภาษาฝรั่งเพิ่ นเอิ้น
I'm saving two for you.
โอเคขอบคุณค่ะ darling เพิ่นเอิ้นบัก butternut squash บ่คุณแม่เอิ้นบักอื้อ <laughs> มันก็คือบักอื้อจ้ะจ้ะหนึ่งเฮ็ดของหวานก็แซ่บพี่น้อง
Good.
เกิดไม่กินอะไรคะจะกินอะไรกินข้าวเหนียว <laughs> Good ไหม Super good ไหม
Good. Good.
ข้าวเหนียวกับอะไรคะลูกค้าข้าวเหนียว พอเพิ่นไปเฮ็ดงาน
It's right here.
อืมอืม
I'm going to put first the button.
อืม
And then
อืมอันนี้ก็เป็นบักบวบฝรั่งเหรอพี่น้อง
and close the lid.
อืม
Oopsie.
คือจะกินต้มไข่ สิเป็นอนอัวอีกจักหน่อยได้จ้ะเด้อ <laughs> คันผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่านเนาะจ้ะเนาะ มา อันนี้ ดอกผักมีอยู่หน่อยนึงก็เลยเอามานึ่งใส่กัน มาต้มใส่กันพี่น้อง ดอกกะหล่ำ บัตตานัดสควอตนะพี่น้องหน่วยอันยาวๆโคโลดนะ รสชาติแบบเดียวกันกับบักอื้อเลยจ้ะ อย่านอกลูกไม่ทำเสียงมันดังลูก นะตุยเอา ใคร
Mom?
จ้ะลูกขา
On the carrot.
แครอทกินได้ลูกของหนูนั่นแหละแครอท กินดีๆค่ะลูกขากินดีๆค่ะกินดีๆลูกกินดีๆ
On the move.
Bite on the bottom สิลอง On the right.
Wait a minute.
บักอื้อพี่น้อง
Look.
นั่งกินดีๆลูก ไข่ต้มนึกอยากกิน ไข่ต้มกับอัน ตำปลาแดกบอง มาตุยเอา
My mom's gonna take a staff.
แครอท แครอทกับเอามาหนึ่งซะกัน หนึ่งแครอทมันหวานดีพี่น้อง นั่งกินแครอทสด เพิ่นบ่กินผักต้มเด้อจ้ะ ผักดิบผักสดเพิ่นกิน ผักต้มเพิ่นสิบ่กิน เอา <laughs> คือเฮ็ดแนวนั้นลูก เขาติดมือพี่น้องเอ้ย บวบ บวบฝรั่ง อร่อยไหมคะสักกุด
อร่อยมากค่ะ
หนูไม่กินเหรอไส้กรอกหนูนะ
I'm saving two for you.
อ๋อเพิ่นกินไปแล้วไส้กรอกพี่น้อง
Do you want one?
โอเคขอบคุณค่ะ
Just dip it in there and your sauce. Dip it in your sauce.
ไส้กรอก
And put in there.
เราไม่ use that darling
Oh.
อะไรแรกเลย
I want something.
จะเอาแล้วคะ เดี๋ยวชนกล้องนะลูกเด้อ
I want juice.
วันจุด
Yeah, in the fridge. Excuse me.
Cheese. Oh.
ไปเอาน้ำอัดลมพี่น้อง
Okay. Cheese.
นะตุยเอาพี่น้อง จากปลาร้า ไข่ต้มไข่
Finally, got one.
นะมันไม่เปิดให้
And I need a straw. A straw, straw, straw.
Can't have a straw, darling.
Yeah.
Just drink on there from there.
No.
Careful, careful, darling, careful. สูงสูงเสียวถึงบ่
Okay.
Get that one, darling. You don't have that. I see. Just have that one. Okay.
Oops.
ไข่ ต้มไข่กับแจ่วบองพี่น้องเด้อแซ่บคักเด้อพี่น้อง
I got it. Oh, what's it? Oh. I get it.
ได้ไหมคะ
Got it with this.
เบิ่งตุยเอาแจ่วบองพุ่นนะ ตุยเอาแจ่วบองพุ่นนะ กินดีๆนะลูกแล้ว
Oh, I forgot.
Careful, careful, take your time, take your time. เก้าอี้เพิ่นไปง่อยเอาหลอดดูด น้ำบักนาว น้ำบักนาว พี่น้องไข่ต้ม
Choose which.
แครอทหวานหวาน ได้ไหมแครอท good ไหมอร่อยมากๆไหม
Oh, Mama.
แบบแครอทเอ๊ะ
Does it taste like that one?
Butternut squash.
What it tastes like?
Tastes similar with the potato, darling, like a sweet potato.
Me? Ew!
<laughs> โอ้ยอย่าดมไกลหลายลูกค่ะ
What's that?
Courgette, the one got from Jimmy Garden. โอ้พอแล้วลูกโอ้มันจะหกแล้วดมไกลหลายคุณนาย
Ew. Stop. Just touch them.
<laughs> นั่งพวกกินผักต้มพี่น้อง นั่งกินผักสด พ่อนางไปทำงานบ่มีผู้อยู่นำ เพิ่นเลยได้มานั่งนำแม่ พี่น้อง มันบ่เออ มันจะเป็นหน่วยยาวๆ แล้วมันจะกลนปองๆ <laughs> มันกินได้ดีลูกค่ะ ไม่เล่นไม่เล่นลูก
Thanks.
กินข้าวเหนียวอิ่มไว้พี่น้อง พี่น้องป้องไป
I want one too. You got this warmest one ever. What?
โชว์คุณผู้ชมที่กินอะไรลูก ไส้กรอก sausage
Yeah.
แล้วก็เช้าแล้ว เขากระติบมือพี่น้องเอ้ยเหมือนตุยเอาคำจากคำก่อนคำใหญ่ๆตุยเอาก่อนกว่า ไข่ต้มพี่น้องจ๋า บวบ นั่งทาแม่จัดโต๊ะจัดเตียงนั่งกินไส้กรอกไปเบิดไปอันนึงแล้วพี่น้อง ก็นั่งสิบ่ค่อยกิน เอาอีกจะค่ำก่อน พี่น้อง ก่อนสิ นั่น อิ่มข้าวเหนียวมันแน่นเนาะ มันกินมันอิ่มไว้ กว่าตัว ไข่ อิ่มหน่อยได้ไปเลยพี่น้องจ๋า มา อิซาเบลลา we gonna ลาคุณผู้ชมละ we gonna say goodbye all your friend and mommy fan นะ
Okay.
Right. จ้าสำหรับคลิปนี้คุณแม่ก็จะต้องได้ลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะจ๊ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คุณแม่ได้ด้วยจ้ะเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
Thank you for watching our video. Goodbye.
Bye. And take my cup.
Bye. Say bye.
Bye.
What you do? Yay! Good girl. ไปละพี่น้องจ๋าอิ่มแห้งข้าวเหนียว